สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ จ้า โอ้โห ขายดีไหมคะแม่ค้าตัวน้อย
ไม่ได้ขายเลยค่ะ
ไม่ได้ขายเลยเหรอ
เลยวะ ค่ะเลยวะ
โอ้โห จะมากับแม่คำใสเหรอคะ แม่คำใสก็ไม่ได้ขายเหมือนกันจ้ะ โอ้โห
ไม่ได้ขายของเลยค่ะ
กล้วยทอดกล้วยทอด แม่คำใสก็รอแล้วรออีกยังไม่เห็นคนเลย นะคะ กินอะไรคะ
กินมะม่วงเลยวะ
คนสวย กินมะม่วงเหรอ ดูรถก่อนนะลูกนะ ดูรถก่อน พรุ่งนี้ให้แม่คำใสขายของดีนะเด้อลูก อ่ะสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
จ้า สวัสดีจ้าแม่แม่สวัสดีจ้าดู
สวัสดีจ้าเอฟ
สวัสดีจ้าแม่ดู
ซี แม่หน่อย
แม่ สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีค่ะโอ้โห
น่าสวัสดีจ้าได้ไหมสวัสดีจ้า
จ้า จ้าสวยๆลูก
จ้าเร็ว จ้า
ทำไมจ้าไม่ให้เงินยี่สิบบาทมีอยู่ยี่สิบบาทค่ะ
เร็ว จ้าได้ไหม
จ้าสวย
น่าจ้าเด้อจ้าสวยๆด้วยนะ จีจ้าได้ปะ
แม่ค้าน้อย โอ้โหยแม่ค้าน้อย อืม
นี่อย่าอยู่ซื่อๆอย่าไปเลยเลย
เออจะไปเรื่อยๆ โอ้ยเดินไปแล้ว ระวังรถหน่อยนะคะ คนสวย
เอาทุจ้าแม่ดูทุจ้า
ให้ย่ากินหน่อย ให้ย่ากินหน่อยค่ะ
เออกินอยู่
ขอกินหน่อยค่ะ
อ้า
อ้า
เฮ้ย
โอ้ อาย่ากินหน่อย ให้ย่ากินหน่อยลูก
อยากกินอะไร เออ
เอ้ย
เอาทุจ้าแม่แม่ทุจ้าเร็วอ่าเออทุจ้า
ก็เอาน้ำให้กินไง เดี๋ยวนะคะ มีอยู่ยี่สิบบาทลูก
ทุจ้า
แม่ไปตลาดมาเหลืออยู่ยี่สิบบาท
ขายเลยยายเอาทุจ้าแม่ทุจ้านะแม่แม่
อ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆจ้า
จ้า เอาเธอทุจ้า ทุจ้าจะก่อนน่าทุจ้าจะก่อน
สวยๆจ้า
ทุจ้าเร็ว
จ้าสวยๆเร็ว โอ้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 วิ่งเลย
ทุจ้าได้ไหม
วิ่งเลยค่ะวิ่งเลยคะ
จ้าเร็ว่ จ้าเออ
เลย มาเร็ว มารับเงินเร็ว
ตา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  ทำภาพนะปกแป๊บนึง
เต็บเต็บ
ทุจ้าทุจ้าปีนส้มแม่ได้ไหม